สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพิรุธสลาก 12 ล้าน กรณีสลากกินแบ่ง 12 ล้านหลังจากนางไพมณีพลราชมอายุ 57 ปีอาชีพค้าขายในเทศบาลนครสกลนครได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาอ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เลขรางวัล 835538 งวดวันที่ 1 มีนาคม 64 แต่ลอตเตอรี่อยู่กับคนขายจากการจองไว้แต่คนขายกลับบอกว่าขายไปแล้วนั้นล่าสุดทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสวยให้สัมภาษณ์ว่าวันที่ 2 มีนาคม 64 ตนโทรศัพท์ไปหานางรัตนาคนขายลอตเตอรี่บอกว่าจะไปกรุงเทพตนจึงถามเขาว่าจะไปทำอะไรเขาบอกว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่มาขายซึ่งตนก็ยังแปลกใจลอตเตอรี่ซื้อที่จังหวัดสกลนครก็ได้ทำไมต้องไปซื้อที่กรุงเทพส่วนตัวแล้วตนรู้จักกับนางรัตนาดีตนจึงคิดว่าเขาพูดความจริงไม่หมดแต่ตนก็พูดไม่ได้ว่าทำไมตนถึงสงสัยนางรัตนาแต่ตนได้บอกนางรัตนาว่าถ้าเอาของเขาไปก็เอาไปคืนเขานะแบ่งกันคนละ6 ล้านก็ยังดีแต่นางรัตนาก็ยืนยันกับตนว่าไม่ได้เอาลอตเตอรี่เจ้าปัญหาไปตนก็เตือนเขาว่าตนจะเป็นคนกลางให้เพราะไม่อยากให้เป็นคดีเหมือนหวย30 ล้านท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ